แล้วอุ๊ยทำไมบ้านเราไฟฉายเยอะจังอ่ะไฟฉายอันนี้นะคะมีความพิเศษตรงที่ว่านางหักได้เห็นไหมทุกคนจะเห็นข้อต่อและเขาก็เป็นจับแบบนี้ด้วยอ่ะ สิบบาทเช่นกันแล้วมีที่จับด้วยอันนี้คือถือว่าอาจจะดีกว่าก็ได้นะ เมื่อกี้เป็นรูปแล้วมันใหญ่ไง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนี ศรีสุขนะคะ วันนี้กลับมากันอีกแล้วนะคะ ในการรีวิวของเล่นห้าบาทจากร้าน ขายของเล่นนะคะ <coughs> แต่วันนี้มันไม่ใช่ห้าบาททุกคน มันเพิ่มมาอีกห้าเพิ่มมาอีกครึ่งหนึ่งคือสิบบาท แต่วันนี้เราพิเศษด้วยคือเปลี่ยนสถานที่อาจจะมีเสียงรบกวนเพราะว่าเราเอามานอกบ้านนะคะ มาเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยดีกว่า เป็นไฟฉายทั้งสองเลยนะ นี่ชิ้นนี้เป็นไฟฉายแล้วแกะแล้วนะคะ สีแดง เป็นไฟฉายคิตตี้ โอ้โห เขามีนี่ด้วย เป็นคิตตี้น่ารักอ่ะ เออ ดีของดีมีที่จับด้วยเนาะ ก็นี่ตัวไฟฉายที่เด็ดแล้ว เปิดดีกว่า อุ้ยไฟแรงมากเลยทุกคน ว้าว ไอติมมาขายอะไรตอนนี้เนี่ย ของดีมากเลยนะคะ แล้วก็สิบบาทไม่แพง จับถนัดมือ แล้วก็แบบว่า เอ้ย จับเป็นดินสอได้ไงเนี่ย ต้องจับแบบไฟฉาย เฮ้ย เป็นไงบ้าง ใครเห็นเราบ้าง แล้วก็มีคิตตี้แถมความน่ารักจะได้ไม่ต้องกลัวตอนกลางคืนนะคะ คิตตี้ คิตตี้อาจจะสว่างตอนกลางคืนเนาะ งั้นเดี๋ยวเรา insert รูป เออคือมันใหญ่มาจากอันเก่ามาก เดี๋ยว insert รูปอันเก่าแบบปึ้ง แล้ว insert รูปตอนนี้ปัง คือมันต่างกันมากเลยนะคะ มาชิ้นที่สองเลยดีกว่า มาจ้า มาจ้า ไฟฉายอีกแล้วอุ๊ยทำไมบ้านเราไฟฉายเยอะจัง อ่ะ ไฟฉายอันนี้นะคะ มีความพิเศษตรงที่ว่านางหักได้เห็นไหมทุกคนจะเห็นข้อต่อ และเขาก็เป็นจับแบบนี้ด้วยอ่ะ สิบบาทเช่นกัน แล้วก็มีที่จับด้วย อันนี้คือถือว่าอาจจะดีกว่าก็ได้นะ เมื่อกี้เป็นรูปแล้วก็มันใหญ่ไง มาดีกว่า อู้ อันนี้เป็นไฟฉายหักได้แกะออกมาแล้วค่ะทุกคน เอ้ย เขาแอบมีลายอยู่ตรงนี้หน่อยนึงอะแล้วก็มีไฟฉาย เฮ้ย ของดี แล้วก็อันนี้จับถนัดมือมากขึ้น อือ เฮ้ย เอาไว้เก็บของได้เนี่ย นะคะ หนึ่ง สอง เอาใหม่ หักหนึ่ง หักสอง หักสาม หักสี่ หักห้า หักหก อ้าว ติดแล้ว อุ้ย หักได้จนโตขนาดนี้เลยอะ เดี๋ยวเรา เรามาอีกแบบนึงดีกว่า กล้อง นี้ไหน หักอย่างนี้แล้วจะเปิดไฟฉาย อุ้ย ไฟสว่างกว่าอันเมื่อกี้เป็นโคมไฟตั้งได้เลยนะคะทุกคน แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ นี่เหมือนโคมไฟเลย หรือว่าจะเปิดปกติก็ได้นะ สว่างกว่าอันเมื่อกี้อีกอะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องรัชนี ศรีสุขด้วยนะคะ บ๊ายบาย